สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมคนบ้านๆนะครับ จะพามาเช็คอิน อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดราชบุรีประมาณ แปด กิโลเมตร อุทยานหินเขางูนะครับ แต่เดิมเป็นแหล่งระเบิดและย่อยหินที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เนื่องจากเป็นปูนที่มีคุณภาพดีนะครับ ต่อมานะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนได้เล็งเห็นถึงความเสื่อมโทรมของสภาพภูมิประเทศ และวิวทัศน์อีกทั้งเขางูนี้นะครับ ยังเป็นศาสนสถานอันเก่าแก่ ภาครัฐนะครับ จึงได้มีการยกเลิกสัมปทานระเบิดและย่อยหินนะครับ ที่บริเวณนี้ หลังจากยกเลิกสัมปทานเนี่ยเขางูกลายเป็นเมืองร้างเลยนะครับ และมีสภาพทรุดโทรมทางจังหวัดราชบุรีนะครับ จึงได้พัฒนาเขางูนะครับ ให้เป็นสวนสาธารณะและสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีนะครับ ได้สร้างพระพุทธรูปหินขนาดใหญ่ เต็มพื้นที่หน้าผานะครับ สร้างจากการยิงแสงเลเซอร์นะครับ ลงหน้าผาหินภายในอุทยานหินเขางูแห่งนี้นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีอยู่หลายๆแห่งนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมคนบ้านๆนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินรอบๆอุทยานหินเขางูแห่งนี้นะครับ ว่ามันสวยงามมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเวลาว่างหรือวันหยุดนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวอุทยานหินเขางูแห่งนี้นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ จุดบริเวณที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับ คือสะพานข้ามบึงน้ำกลางหุบเขานะครับ สามารถเอ่อเดินชมธรรมชาติได้ตามใจชอบเราเลยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ขอเชิญชวนเลยนะครับ มาเที่ยวที่อุทยานหินเขางูนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ห่างจากตัวกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรเองนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับ จุดบริเวณแห่งนี้นะครับ เอาไว้ ถ่ายรูปนะครับ หรือว่าเช็คอินนะครับ เข้ามาถ่าย วิวสวยๆนะครับ บน ภูเขานะครับ สำหรับอุทยานหินเขางูแห่งนี้นะครับ กองละครนะครับ ชอบมาถ่ายทำละครเรื่องจักรจักรวงศ์นะครับ เพราะว่ามันมี เอ่อวิวสวยนะครับ และดูเป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยวอุทยานเขางูแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ